ครับสบายดีพี่น้องบัสุขุสุคนสมองสบอน เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่ได้กับพ่อกับสองแม่ตาพี่น้องเส้นเก่าเส้นเคยสิพากให้น้องดำไปตากล้องให้พี่น้องเอ้ย ที่อนามัยไปกวาดเดินเท่านี้แหละเก็บขยกขยะให้มันแล้วมันทั่วพี่น้อง จังสิได้กลับ
มันเป็นตากล้องเนาะเป็นลงหนูน้องตาเนาะ เป็นกุวัดเตียงเป็นกวด
เตียงอยู่
ชะนี้เอ้ย ทางเตาไปเรียนอยู่ดอก
ย่อเตียงนี่ออกมาบ้านก่อนก็ได้
สบายดีเด้อทุกคน
เป็นผักกวดเลย
ไปว่าสิมาหามันไหน
น้ำกันหมด
เอ้ย เอ้ย
สิหามไปทางใด
มาเนี่ยมาย่อเตียงนี่ไปทางหูเอ้ย ใครผู้ชายเขาจะย่อไปไหน ใช้ผู้ชายบ่มีแล้ว
มีแต่ผู้หญิงค่ะ
แม่
นี่ผู้ชายมีแต่เก้แต่กวางนะคะ
บ่มีผู้ชายดอกผู้หญิงเฮาก็หลายคนก็ได้อยู่ดอก
ผู้ชาย
มีแต่สลีกับเก้งค่ะ
ใหญ่ผู้ชาย สบายดีพี่น้อง
เอาเอายก
ผู้ชายตัวน้อยๆเนี่ยผู้ชาย
มาเด้อมาซอยกันมาคนละ
อืม
เฮ้ยอย่า
ข้างคนละ
ยกไปเด้อ
เพิ่งปวด
ข้าง
อันนี้ยกไปที่วะยก
อันนี้เอาแนวกล้วยมากล้วยกระดูกก่อน
พุ่นพุ่นพุ่นไปล่างทั้งพุ่น อ้าวเฮาก็เอาสามคน
ประเทศถิ่มเฮ้ยมันเต็มแล้วก็เอาประเทศถิ่ม
มาสนี่
เทถิ่มแล้วมาเก็บอีกเฮ้ย
จับทางนั้นได้ว่า เออโอเค แล้วตามไปตั้งบนเลย
เฮ้ยอยู่จะเปิดแห้ง
มีแต่ขี่แล้วเขาจะอ่านเอาอืมขาใต้
เอาไปเนี่ยตา
เอาที่ไหนก็ได้
ฟัง
ล่างนี่ก็ได้เออ
เปื้อน
ไป
หามเตียงไปละ
เอาแผบมาใส่เลย สวัสดีค่ะ
เอาอันนั้นได้
น้องวอ
เอาอันอันอันกระบะ
เอาเร็ว
ใส่บ่
ไม่หิวบ่แล้วหิวบ่แล้ว
เออกวาดรถ นี่กวาดใส่ก็ได้
แล้ว
ถ้ากวด
เอาของบ้านอยู่แล้วใส่
ถ้ามันก็อัดนะ
อัน เอายังเออทั้งยะเอาเนี่ย
ใส่บาด
แล้ว
ล้างมาดิ
ไปเนี่ย
เอาเอาเอา เอาขึ้นมาเลยใส่ทั้งขยะ อนามัยให้มันเป็นไปนั่นนี่พี่น้องเลย ห้อยขวดกู
กดแก้ว
แม่น
กดบี้เห็นดิ
พี่ ครับขี้ดินนี่มันมาจากไสวะ
มาเขามาล้มที่ใจ
เออ
สวัสดีป้าลุงไหม สวัสดีป้าลุง
พ่อน้องแคน
โดน น้องแซมพี่ไอ้ป้าลุง
กูจับมึงจับ แต่ว่าเดี๋ยวปวดหัวกันบอกแฟนมันจะบอกขอโทษเนาะ นี่ยังเขาให้เบิร์ดเขาเจ้าสั่ง แม่นเลยพี่น้องเขาแต่แนวเขา
แม่นบ่ปะว่า
แต่ว่าไปเก็บขยะสอยเขาเจ้าคือกันเด้อพี่น้องบ่แม่นสิเป็นผู้ขาย
แม่นเอามาลงคุ้มเนี่ยเป็นหยังวะ
เอาพี่ไอ้
เนี่ยลงหมดเอาเนาะเมื่อ
ราคาไม่ไม่ใช่เอาบ่
เกลือถุงเดียวเราออกแค่ ห้ามมือประหยัดกินโลก เกลือถุงเดียวเราออกแล้วเอาถุงมันไป เต็มที่อยู่ต้นของเองแห่งนก เก็บเพียนอยู่
แกงเจ้าสีนี้
เก็บยัง
ทางนั้นล่างถ้วยไปลง
ข้ามเน่า น้ำเน่า น้ำเน่า
ดินเฮานี่ได้ได้บ้าง
เอาออกเกลือน่ะแล้วเอาถุงมันถิ่มซะ
รีบมาแต่ติด
จะเอามาทมมัน ต้มกี่ไก่ ของอิซูกิ
ต้องเอาแบบ จังล่างนี่
มากับมือให้มันก่อนแล้ว
เนาะ
วัดก็วัดก็ละมาเรื่อง
เนาะ
ตา
เมียกันแล้วแล้วนะ
เนาะบ่จังล่างเนาะ
ขวดไปเลย
ปวดถิ่มเมื่อแล้วจะมาถิ่มใส่
ปวดไม่ใช่ปวดคุ้มนี่แหละ
ไปเก็บขยะดำ
เก็บขยะอะไร
เก็บขยะดำพี่น้องเตรียมถุงขยะ
ดินได้บ่ได้มาบ่มันเมื่อละ
มา
ฮะ
มา
ไม่ใช่อ่ะ
นู่น
เครื่องผมมาไปดำ
มันเห็ดหยัง
ไม่รู้
ผมพักจะไปถิ่มแล้วลูก
เขาเล่นเนี่ย เล่นไฮโล
เล่น กระกอกแก๊ก
ไปถิ่มแล้ว เฮ้ยฟังฟังไว้ก่อน
โอ้ยมันยังดีอยู่กับว่าแหงเลยน้องน้ำมันยังดีจ้ะ
มันจะเห็นยังไง
เออให้น้องมากินน้ำเขา เขาอยากได้บอกมีแต่พักดีๆนะฮะ
มาล้างถ้วยป้าลุง
เฮ็ดได้เมื่อรถ
ตัวได้สิมันนั่นเป็นเศษเท่ากันตัวได้เป็นชิ้นเนี่ย เก็บเนี่ยให้เลยน้องน้ำ
นี่นะเดี๋ยวมันเอาเราแล้วมันจะตักมันได้ใส่ให้มี เอานี่ไปสอง อ่านที่มาถ้าเจ้า กวด เจ้านี่เป็นคนตักเลย
โยก ลงยังนะ
ขอเต็มใจสีบาย
แล้วออกกวด อะไรต้องย่างเลยไม่ติดลงอะไร
ไม่กินให้เขาปัดเลย
โอ้ย เอาอีก เอาอีก
หู
ยึกแน่อยู่ตรงๆแน่อย่าอวยลาย
น้องไฟกับอีก
น้องดำน้องด
โมเมน ของแม่ตา
เด้อตะกร้าเด้อมาย่อเด้อนี่เด้อผู้ชายนี่เด้อ สู้เพนอีจ่อยสู้ เมื่อคืนในการแลนเมื่อนอนอยู่เฮือนถูกให้กระทะมาเผื่อนจะแซ่
ยังบ่เรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยไปพระเจ้าขุนเมียนสวยเมียนบัวเนาะ
เพื่อที่เขาที่สองสาม เอาเข้าในล่างแล้วมันต้องไปเก็บดิ
มันแห้งแห้งหนึ่งเก็บ มานี่ มึงหัวโลกมันเมื่อไหร่กว่า
เห็นที่เขาเก่าเมียนอยู่เป็นอาทิตย์แล้ว
สองอาทิตย์
พวกเสียงพวกเครื่อง ล่างแล้วไปคืนเขาอีก
เรียกมาเนี่ยไปไหว้ห่มบักม่วงหัวอันนี้ ไก่ก็จะหมมานอนเลยเนี่ย
อืมทำโลก
เนาะ อืม แล้วโล่งเขาอยู่
ไผสิจงเมียนนี่มันก็บ่ตึกแล้วจงเมียน
จงเวียนให้น้องดำเมีย
ว่ารีบให้กับ ไปขอเงินน้องสาวสื่อพ่อไอ้แข้งนะ
อ้าวเจ๊เจ้าน่ะเป็นหยัง ฮะ
เฮ้ยจะว่าซื้อเจ้อยู่
บ่แม่นคอยเจ้านั่นไปขอน่ะ
มันไม่มีมีแต่เป่าเป่า
เจ้านั่นไปคอนะ
มีคนเขาจะโคตรว่าได้หนึ่ง
จากคอยจกมาเงินนั่น ที่ฮะ
กันแก้มโตชีโล
ก็เขาก็ให้เขาอีกว่า
อะไร คอเขาเจ้าให้เขาเจ้า
น้องดำจะว่างผิดแล้วลูก คอยจีใส่จะไปฮุบเครื่องไปฝึกแต่ขยะคอยจีจูด
ผักไว้น้ำ
แม่เอ้ยเจ้าเห็นไหม
อืมให้
สิบนาทีละ
จ้าจ้า ลุยงานเต็มที่ เสร็จงานกะมาเก็บกวาดนะพี่น้องเป็นสบายดีเด้อพี่น้อง ป้าเจได้เงินพี่น้อง
เงินพี่น้องเอาไปไปให้บาท
ไปซื้ออิหยังเกาะ
ซื้อควายแพง
แม่นางเยี่ยม
เยี่ยมซื้อควายเลยลูก เอาเอาเอาซองกาดเนาะ เออกาดละจะพันบูเลยเงินพอมาให้อา
ไม่กินแข็ง
ให้อาไปคืนเขา
ก็ละสิบพันประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลย มันมีควายแข็งแล้วมันปวดก็ได้เพราะมันยืน
แม่น ข้างในก็จะเป็นแผนกล้างจานนะพี่น้อง
ได้แล้ว
ในครัว
เขาถูกมีแต่ทุกอย่างเขา
ไปไหนเนาะ
อุ้ยกาบข้าวเขาสิเอาเรื่องเขาจะไปปลูกผัก
ว่าไป
แผนกล้างจานพี่น้อง
ได้ใส่บาทแล้วมันครับ
เบิดเสร็จสิ้นเหลืออยู่บ่หลายพี่น้อง
ข้าวมากมันคิดว่าได้
เก็บกวาด ผู้กวาดก็กวาดผู้เก็บก็เก็บพี่น้อง ไปเรื่อยๆ อันนี้พี่น้อง
เออจะเอาใส่
กินก้อนที่ใหญ่เด้
โอ้มัน
ไปอัดหูเลย
ก็จะโอ้ยป่าเก็บเอากับข้าว
ย่างหูกระทังน่ะ
เอาไว้จะให้อยู่ในกิน
อืม
อ๋อปลาซ้ายเจ้าบ่ต้องเอาดอกแม่กินเพื่อนเจ้ามีบ่อึด
เยอะแยะ
โอ้ย เยอะแยะบ่ต้องเอาเอานั่นแล้ว
บ่ประสบ
หมดแล้วเราว่าประสบแล้วความจริง ไปให้เจ้านะคอยได้กินเบิด
ถอนพักอันนี้พี่น้อง
เต็มเต็มอยู่
อืมแต่มันมีบ่วงอะนะก็เลยถอนไว้
เอากาบข้าว
เอาเลยจ้า
มาปลูกผัก
หัวได้กินเอาอยากผมเอาได้กินแบบนี้
อืม ได้กองหนึ่งพี่น้อง
แม่โคยอันนี้นะวะ
ปัดไปโลด
พัดไปโลดบ่เลย
ขี้ดินทั้งนั้น สะอาดเลยบาดนี้
สะอาดค่ะจะเอาน้ำมาล้างบาดเลย
อืมฉีดน้ำใส่
เตี้ยงกับ เตี้ยงกันง่ายมองท่าบาทนี่
เนาะ
อ๋อไหวซะอยู่พี่นั่นแม่เฒ่ากับคนตอนนี้ไปแหละ มันมาอยู่น้ำเฮานะย่ายไปอยู่หกม่วงแล้วเนาะเจ๊เนาะ เตียงน่ะบรรยากาศมันจังดีเนาะ ผมหมักม่วงรถ อันนี้ก็ให้มันโล่งไปนี่แหละเป็ดไก่ประจำบ่มานอนบานนั้นบ่มีเตียง
อืม นั่นแหละพี่น้อง
มาพาพวนแม่ตาปฏิบัติขอลาเจ้ากินแต่เพียงเท่านี้พี่น้องกินหนาพอกันมาอย่าได้ฝากกดไลค์กดแชร์
ที่หน้าพ่อกันใหม่สวัสดีค่ะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมา
กดติดตามช่องแม่ตาด้วยปะลุง
ติดตาม
ชม
แม่นขอบคุณละลาย
ช่องเอื้อยด้วยค่ะ
สบายดี
สบายดี